ดูครับ ดู ไอ้นำโชค นับดูแล้ว 6 เดือนพอดี มาอยู่กับผม มาวันเกิดแม่ ไปเจอกันพอดี ตอนฝนตก มันก็นอนแช่น้ำอยู่จะตาย เราก็ตากฝนมา เห็นคนเขาขี่รถผ่านหน้าเราไป เราก็รู้สึก อยากจะขอความช่วยเหลือจากเขา เขาก็ไม่ได้ที่จะช่วยอะไร ก็เลยเห็นหมามันนอนจมน้ำอยู่ ก็เลยนึกขึ้นถึงว่ามันทำไมมันเหมือนกูจัง กูก็ต้องช่วยมึงขึ้นมาแล้วเนาะ ก็เลยไปอุ้มมันขึ้นมา มันนอนอยู่แช่น้ำอยู่ มันจะตายแล้วหนาว ฝนตกแรงมากเลยวันนั้น ก็เลยเอามา มันเป็น โอ้ รักมากเลยนะ ชื่อว่าเจ้านำโชค นำโชค เดี๋ยว มันรักไก่มากเลยนะ มันชอบเล่นกับ เอ๊ะ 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 ดู <laughs> ไหน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่นำโต้ ตัวใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ ดูสิ ดูสิ ดูขนก็ ดูหน้า หมาก็มีหมานำโต้ ลักษณะเขาบอกว่า มันเป็นพญาหมานะ พ่อผมบอก ดู มัน หางมันดอก ขามันมีถุงเท้า ใต้ท้องของมัน ใต้คางของมัน เป็นตัวเมีย คาบตุ๊กตาเน่ามันรอบบ้านเลย นำโต้